สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
นอกจากจะมีซิงเกิลใหม่อย่างอย่าเชื่อข่าวลือออกมาแล้ว เร็วๆนี้เราจะได้ชมผลงานล่าสุดของซุปตารูปหล่อ สูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊วะจอมชี้นิ้วยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ กับผลงานการแสดงในภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าบอดี้การ์ดหน้าหักค่ะ
ตอนนี้ผมก็ ทำเออเล่นหนัง เล่นหนังที่ใช้ภาษาเขมรทั้งเรื่องเลย ของคุณหม่ำ บอดี้การ์ดหน้าหักซึ่ง ผมก็เล่นเป็นเป็นผู้ใหญ่ในประเทศประเทศหนึ่งที่ต้องใช้ภาษา คือพูดภาษานี้อย่างเดียวเลยก็เลยถือโอกาสว่าเออถ้าเกิดเรา เออมันอาจจะอินเตอร์ไปฝั่งโน้นอะไรเงี้ยก็ก็เลยไปมานั่งเขียนเพลงพวก เขมรจริงๆมาให้เขาฟังกันตอนแรกคุยกันว่าจะขอร้องเพลงด้วยก็บอกไม่ได้ไม่ได้ คือในรูปแบบของเราเล่นเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำประเทศอะไรเงี้ยก็มีปรับภาษาทางโน้นด้วยครับ คือเราดึงภาษาเขาภาษาเราเพราะของเราพูดไปเนี่ยอาจจะ ทับศัพท์เยอะเกินไปเพราะว่าเขมรคนไทยทุกวันนี้เอาใช้ภาษาไทยทับศัพท์มากเกินไปไทยปิดตัวไปแล้วฮะ ก็จะน่าจะปลายปีได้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 ชมเออต้องต้องไปดูครับเพราะว่ามันเกิดจากผมเนี่ยแหละเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากจากจากประธานาธิบดีคนนี้แหละ
อย่างนี้ต้องเรียกยิ่งยงว่าลูกทุ่งดารา
โอ้ไม่ก็ลูกทุ่งธรรมดาเรานี่แหละแต่ลูกทุ่งไปไปเป็นนักแสดงนิดหน่อยอะไรเงี้ยอ่าคือพี่จะไปลงไปติดเรื่องซิทคอมด้วยซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยด้วย แล้วก็ละครช่องสามที่เร่งจะ on on air กัน กันยานี่ด้วย ฟ้าฝากรักฝากไว้ด้วยครับและละครเรื่องใหม่มาเขาสองเรื่องเข้ามา ก็ก็ใช้เวลาในการเล่นละคร เยอะหน่อย
แสดงก็เยอะคอมเมนต์ก็เยอะแต่ว่า เพลงนี่ไม่ทิ้งนะ
ทิ้งไม่ได้มันเป็นอาชีพเรามันเป็นคนสิ่งที่เรารักที่สุดคือร้องเพลง ร้องเพลงเมื่อไหร่ก็สนุกเมื่อนั้น
เรียกว่าเป็นศิลปินที่มีฝีไม้ลายมือมากๆเลยนะคะรอติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ដើម្បីប្រទេសជាតិរបស់យើងនិងប្រជាជនលោកនាយកុំចោលពួកខ្ញុំ
អកុយ
សុំទោសផង
ฮัลโหล
สิได้กินอยู่ว่ามันมีมานี่แค่นี้ละ
เอามึงเสร็จแล้ว
หาดเมียชัดเลยเนี่ย
กูย่อมยังแสดงในโทรศัพท์ชีวิตจริงไม่เคยย่อมหรอกเดือนที่แล้วเลือดกบปาก
เมียเจ้านะ
กูนี่ละ เออคือจังมาไปหาปาทีพ่อตาเพียงได้ละ
ถามซอกถามแซกถามจู่ถามจี้โอ้
สะพานไม่ให้ขามหนทางไม่ให้ยางกลางไม่ไหวขวงข้อ
คมเนาะถ้าเป็นพ่อคอยบอสัน
ได้แต่กูต้องได้กับแม่มึงก่อน
โอ้ จะเล่นแม่กูซะแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ย มาไงเนี่ย
ก็มาจอลขยมนะ
ไอ้หน้าหักมันเป็นใครวะแม่งเจ๋งว่ะ
อ้าวถือไว้ มันคือปืน
Yes กัน
Yes กันทิ้งจังหวะนิดนึง
Yes กัน
แล้วแต่มึงจะเย็ดใครก็เย็ดแล้วกัน
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย